สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องบองประโอนทุกท่านเนาะวันนี้พี่ฟ้าสิพามาเบิง นก นกมันมา หากินไส้เดือนอยู่แถวริมฝั่งแม่น้ำปิงเนาะ มาแอบเบิงพี่น้อง คันเฮาบ่แอบ เฮาก็สิบ่เห็นมันบินนะ สิมาลักเบิง โอ้ยอยู่ไกลๆพุ่น นกอยู่ริมแม่น้ำปิงพี่น้อง นกกระยางขาวมั้งนี่แม่นบ่ ช่วงนี้อยู่กับน้ำ ก็เลยมาถ่ายแต่น้ำพี่น้อง น้ำสวนฟักทองนี่แหละ เห็นนกมันหลายๆถ้านกมันเห็นเฮามันสิ ฟ้าวแล่นหนี มันทยอย มันก็จะทอยทยอยหนีไปทีละตัวถ้ามันเห็นเฮา เฮามาดูความสวยความงามของธรรมชาติจ้า มาเบิ่ง มาเบิ่งนก นะถ้ามันเห็นเฮามันก็สิบินพี่น้อง บินเป็นเส้นเป็นสาย มันสิมากิน ไส้เดือนอยู่ริมปิงเนาะ เกิดเป็นนกก็ดีคือกันเลยพี่น้อง เพิ่นบอกว่า เก่งหลายกับบินขี่ขึ้นนกคุณเพิ่นว่า นกมันเก่งเด้มันบินแล้วมันก็ขี้บนท้องฟ้า หายหมดแล้วพี่น้อง <laughs> มาแป๊บเดียวหายหมดเลย มันก็ย้ายมันเห็นเฮามันก็ย้ายไปพูนไปฟังพูน ช่วงนี้อยู่กับธรรมชาติ อยู่กับธรรมชาติดูธรรมชาตินะเพื่อนๆ นกไปนกไปเกาะกลุ่มอยู่ฟังพูนอีกเนาะพี่น้อง วันนี้พามาดูนกจ้าขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้พี่ฟ้าด้วย โชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีจ้า